ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนอาตมาให้ญาติโยมฟังเรื่องของสุกรเปรตนะวิบากกรรมของการพูดส่อเสียดเนี่ย วันนี้โยมก็มาฟังต่อนะ ญาติโยมฟังมาถึงตอนที่พระเถระทั้งสองนะโกรธกันนะ พอโกรธกันแล้วก็แตกกัน ไม่อะไรอาวรณ์ในอาวาสที่ตัวเองเคยอยู่มาถึง ห้าสิบหกสิบ ปีนะ ต่างคนต่างก็พูดว่า ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับอาวาสนี้ท่านจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะผมจะไปเนี่ย ผมจะไปแล้วนะ ต่างฝ่ายก็ต่างพูดอย่างนี้โยมในสุดก็ ออกจากวัดนั้นไป ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ เพราะความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลยพระเถระทั้งสองนั้น ไม่ไปแม้โดยทางเดียวกัน รูปหนึ่งถือเอาหนทางโดยประตูด้าน ปัจฉิมทิศคือทิศตะวันตกนะ รูปหนึ่งถือเอาโดยประตูด้านปุรัตถิมทิศทิศตะวันออกโยม โอ้ ไปคนละทิศจริงๆนะโยมนะ <laughs> เรียกว่าอืมหันหลังให้กันเลยนะนี่ พระธรรมกถึกก็กล่าวว่า ท่านผู้เจริญอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ เมื่อพระเถระกล่าวว่าจงหยุดเถิดคุณ แล้วกลับ อืมทำเป็นไปห้ามเขาว่าอย่าไปเลยอย่าไปเลยที่จริงใจอยากจะให้เขาไป เนาะที่จริงใจอยากจะให้เขาไปจนเรียกว่าอะไรดีอะ <laughs> แล้วกลับ ในวันรุ่งขึ้นพระธรรมกถึกนั้น เข้าไปบ้านใกล้เคียง เมื่อพวกมนุษย์กล่าวว่าท่านผู้เจริญทั้งสองไปไหนขอรับก็กล่าวต่อว่าคุณอย่าถามเลย พระผู้เป็นเจ้าผู้เข้าถึงสกุลของพวกท่านวานนี้ทำการทะเลาะกันแล้วออกไป ฉันแม้ขอร้องอยู่ก็ไม่สามารถจะให้กลับได้ ในคนเหล่านั้นคนที่โง่เขลาได้นิ่งเสียคือเชื่อนะคนที่โง่นี่คือ ไม่รู้เหตุรู้ผลโยมเชื่อว่าพระเถระทั้งสองเนี่ย ทะเลาะกันจริงๆแล้วก็แตกกันออกไปแล้ว ส่วนคนที่ฉลาดคิดว่า ชื่อว่าความพลั้งพลาดอะไรอะไรของของผู้เจริญทั้งสองเราทั้งหลาย ไม่เคยเห็นสิ้นการประมาณเพียงนี้ตั้งแต่อยู่กับท่านมานานเป็นหกสิบปีเนี่ย ท่านไม่เคยทำอะไรผิดพลาดไม่เคยทะเลาะไม่เคยเข้าใจผิดกันเลย ภัยเมื่อเกิดขึ้นแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งสองนั้นคงเกิดขึ้นเพราะอาศัย พระธรรมกถึกรูปนี้ คนที่เขามีปัญญาเขาฉลาด มองการด้วยเหตุผลนะ ก็เชื่อว่าพระธรรมกถึก พระธรรมกถึก รูปนี้คงจะ ไปทำให้พระเถระสองรูปนั้นแตกกันเป็นแน่นะ แล้วได้เป็นผู้ถึงความเสียใจ พระมหาเถระแม้เหล่านั้น ไม่ได้ความสบายจิต ในที่ที่ไปแล้ว คือแต่ละองค์แต่ละองค์ที่ออกไปสององค์นี้ต่างก็คิดนะ คิดว่าพระมหาเถระคิดว่าโอกรรมของภิกษุใหม่หนัก กรรมของภิกษุใหม่ในนี้ ก็คือ ภิกษุ ที่อ่อนพรรษากว่า ที่มีพรรษาห้าสิบเก้าอ่ะนะโยม ท่านที่มีพรรษาหกสิบ ท่านก็ก็คิดว่าเนี่ย ภิกษุภิกษุใหม่คือ ที่มีพรรษาห้าสิบเก้าน่ะกรรมหนัก เพราะเธอได้พูดกับภิกษุผู้จรมา ได้พูด กับพระธรรมกถึกนะ ที่ตนเห็นแล้วครู่เดียวว่าท่านอย่าได้ทำการคบหากับพระมหาเถระ คืออยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะทำไมไปพูดอย่างนั้นนะทั้งๆที่เราก็ไม่ได้มีความผิดอะไร ถึงพระอนุเถระนอกนี้คือพรรษาห้าสิบเก้าก็ได้คิดว่าโอ้กรรมของพระมหาเถระหนัก เพราะท่านได้พูดกับผู้จรมาอันตนเห็นแล้วเพียงครู่เดียวว่า อย่าได้คบหากับพระ อนุเถระนี้ ต่างฝ่ายก็ต่างก็คิด ว่า แต่ละฝ่ายนั้นได้รับกรรมหนักพอสมควรเพราะว่ามากล่าวตู่เราด้วยคำที่ไม่จริง การสาธยายและการทำไว้ในใจ มิได้มีแล้วแก่พระเถระทั้งสองนั้น โดย ล่วงไปร้อยปี โดยล่วงไปร้อยปีพระเถระทั้งสองนั้นได้ไปสู่วิหารแห่งเดียวกัน ในปัจฉิมทิศ แสดงว่าร้อยปีเนี่ย แทบไม่เคยได้เจอหน้ากันเลยโยมในยุคนี้คนอายุยืนถึง สองหมื่น ปีนะในสมัยของพระพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะเนี่ยอายุขัยของมนุษย์ สองหมื่น ปีโยม ช่วงที่แตกกันร้อยปีท่านบอกว่า ไม่ได้เจริญกรรมฐานเลยนะโยมการสาธยายก็ไม่มี การทำไว้ในใจที่เป็นโยนิโสมนสิการเกี่ยวกับสมถวิปัสสนานี่ไม่มีทำไมจึงไม่มี เพราะมัวแต่คิดถึงซึ่งกันและกันนะนะ ทีนี้โดยล่วงไปร้อยปีพระเถระทั้งสองนั้นได้ไปสู่วิหาร แห่งเดียวกันในปัจฉิมทิศ เสนาสนะอันเดียวกันนั่นแลได้ถึงแก่พระเถระทั้งสองนั้นเพราะว่าท่านมีพรรษาใกล้เคียงกันมาก คือห้าสิบเก้ากับหกสิบโยมเวลาเขาแจกกุฏิเนี่ยเขาก็แจกให้อยู่ด้วยกันนะเพราะว่า พรรษาห้าสิบเก้าพรรษาหกสิบสามารถเป็น เรียกว่า อยู่ในกุฏิเดียวกันได้นะเป็นคบกัน ในลักษณะเพื่อนสนิทได้โยมนะแต่ถ้าห่างกันถึง สามพรรษาอย่างนี้ท่านก็ไม่นิยม ให้อยู่ด้วยกันนะเช่นพรรษาหนึ่งกับ พรรษาสี่อย่างนี้นะห่างกันระหว่างตรงระหว่างสองเนี่ยท่านให้เคารพกันดุจอาจารย์โยม แต่นี่พรรษาห้าสิบเก้ากับพรรษาหกสิบ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกันคล้ายๆว่าเป็นรุ่นเดียวกันก็อยู่ในกุฏิเดียวกันนะ เมื่อพระมหาเถระเข้าไปนั่งบนเตียงแล้ว แม้พระอนุเถระนอกนี้ก็ได้เข้าไป พระมหาเถระ พอเห็นพระอนุเถระนั้นก็จำได้ ไม่สามารถจะอดกลั้นน้ำตาไว้ได้ คือรักกันมากโยมสมัยก่อนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะรักใคร่สมัครสมานกลมเกลียวมีอะไร สุขด้วยกันทุกข์ด้วยกันโยมทีนี้แตกกันนี่ จากกันมา หนึ่งร้อยปีโยมนะ ก็เกิดความรู้สึก อ่า อืมไม่เรียกว่าอะไรดีเกิดความรัก เกิดความสงสารเกิดความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะว่า เคยอยู่ด้วยกันนานนะนะ ไม่สามารถจะอดกลั้นน้ำตาไว้ได้ ถึงพระอนุเถระนอกนี้ ก็จำพระมหาเถระได้มีในตาอันเต็มแล้วด้วยน้ำตา นั่นคือนึกเสียใจนะ ไอ้ผิดก็ผิดโยม <laughs> ผิดก็ผิดแต่ว่าความรักที่เคยผูกพันโยมเวลาคือห่างกันมาตั้งร้อยปีนะ เวลามาเจอกันก็อดไม่ได้ที่น้ำตาจะต้องไหลออกมาโยม ต่างฝ่ายก็ต่างคิดว่าเราจะพูดหรือไม่พูดหนอแล จะทักทายกันไหม จะพูดกันไหมโยม คล้ายๆงอนกันโยม หนุ่มสาวงอนกันโกรธกันแยกกันสามีภรรยา โกรธกันแยกกันเนี่ย เวลามาเจอกันแล้ว ที่จริงต่างฝ่ายต่างก็งอนถือทิฏฐิมานะ ไม่อยากจะพูดก่อนไม่อยากจะทักก่อนนะนะ แต่ความรักมันก็มีอยู่โยมเนี่ยธรรมชาติของทิฏฐิมานะเนี่ยมันค้ำโยม มันค้ำ อีกฝ่ายหนึ่งนะโยมไม่ให้อ่อนไม่ให้อ่อนนะนะไม่ให้อ่อนไม่ไม่ให้อ่อนลงโยมอันนี้ก็เป็นความเสียหายที่ทำให้ สังคมทุกวันนี้ทะเลาะกัน ไม่ให้อภัยกันไม่หันหน้าเข้าหากันจะเป็นพ่อกับแม่ จะเป็นพ่อกับลูก แม่กับลูกสามีกับภรรยาหรือว่าหญิงกับชายหนุ่มสาวเนี่ย ถ้าเรารู้จักเห็นใจให้อภัยหันหน้าเข้าหากันแล้วเนี่ยการแตกกันก็ไม่มี ให้เราลดทิฏฐิมานะจะดีกว่านะ พระเถระทั้งสองก็คิดอยู่นะว่า เราจะพูดหรือไม่พูดหนอแลแล้วก็คิดว่า ข้อนั้นไม่ควรเชื่อ นะ แล้วไหว้พระเถระคือพระอ่อนพรรษาก็ไหว้พระเถระกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ผมถือบาตรและจีวรของท่านได้เที่ยวไปตลอดกาลประมาณเพียงนี้ เออก็มารยาท อันไม่สมควรอะไรอะไรในทวารทั้งหก มีกายทวารเป็นต้นของผมอันท่านเคยเห็นแล้วหรือ ผมอยู่กับท่านมาห้าสิบปี ห้าสิบเก้าปีกิริยามารยาทอะไรที่ไม่ดี ของผมท่านเคยเห็นไหม พระมหาเถระตอบว่าไม่เคยเห็นผู้มีอายุ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมท่านจึงได้พูดกับพระธรรมกถึกว่าอย่าได้ทำการคบหากับ พระอนุเถระนั่น พระมหาเถระตอบว่าผู้มีอายุ ผมหาพูดอย่างนั้นไม่ ในว่าท่านพูดอย่างนี้ในระหว่าง ในระหว่างของเราเออท่านก็ยอมรับว่าท่านไม่ได้พูดนะ พระอนุเถระก็บอกว่าท่านผู้เจริญแม้ผมก็ไม่ได้พูด ในขณะนั้นพระเถระทั้งสองนั้นก็ทราบได้ว่าพระธรรมกถึกนั้น ใคร่จักทำลายเราทั้งสอง จึงพูดอย่างนั้น แล้วยังกันและกันให้แสดงโทษนี่เห็นไหมโยมพอหันหน้า เข้าหากันพูดคุย กันก็รู้เรื่องกันเลยว่าอะไรมันคืออะไรความจริงความเท็จมันเป็นอย่างไรโยม ใช่ไหมเหตุการณ์ก็จบลงด้วยดี ก็รักใคร่ปองดองกันเหมือนเดิมนะ นี่พวกเราก็เอาตัวอย่างนะ อย่ามัวแต่งอนกันอยู่เลยโยมอย่ามัวแต่ถือทิฏฐิมานะ หันหน้าครับ หากันพูดคุยกันดีๆจะดีกว่าไม่ใช่ต่างฝ่ายต่างก็พูดไป นะ เรียกว่าโยนกลองกันไปนะไม่เคยหันหน้าเข้าหากัน มันก็ไม่จบเรื่องมันก็ไม่จบนะ เนี่ยโยม ฟังให้ดีแล้วก็เอาตัวอย่างหลักการ ครองเรือนที่จะอยู่ด้วยกันได้เนี่ย ต้องรู้จักให้อภัยแล้วก็พูดคุยกัน พระเถระทั้งสองนั้นไม่ได้ความสบายใจ ตลอดร้อยปี เป็นผู้พร้อมเพรียงกันในวันนั้น ชวนกันว่ามาเถิด เราเราจักฆ่าพระธรรมกถึกนั้นออกจากวิหาร โอ้โยมตั้งร้อยปีนะพระธรรมกถึกท่านก็อยู่ได้ร้อยปีนะ แล้วกลีกไปได้ถึงวิหารนั้นโดยลำดับแม้พระธรรมกถึก ก็เห็นพระเถระทั้งสองแล้วเข้าไปใกล้เพื่อรับบาตรและจีวร พระเถระทั้งสองชี้นิ้วพูดว่า ท่านไม่ควรจะอยู่ในวิหารนี้ต่อไป พระธรรมกถึกนั้นไม่อาจดำรงอยู่ได้ ออกหนีไปในทันใดนั้นเอง รู้แล้วล่ะ ว่า คล้ายๆความแตกนะ เพราะว่าสองฝ่ายที่เราไปยุยงให้เขาแตกกันนี่เขาเข้าใจกันดีแล้วนะว่าไม่มีใครผิดเลยเนี่ย ท่านก็อยู่ไม่ได้โยมอายนะ ครั้งนั้นสมณธรรมที่เธอบำเพ็ญแล้วสิ้นสองหมื่นปี มิอาจเพื่อจะทรงเธอไว้ได้ ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานนะ แม้ตั้งใจเจริญสมถะวิปัสสนามาอย่างดี แต่วิบากกรรมของการส่อเสียดมันหนักมากโยม เธอเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในอเวจี ไม่อยู่สิ้น พุทธันดรหนึ่ง แผ่นดินหนาขึ้นหนึ่งโยชน์โยมพุทธันดรหนึ่งเนี่ย มีอัตภาพ มีประมาณดังกล่าวแล้ว เสวยทุกข์อยู่ เสวยทุกข์อยู่ ที่ภูเขาคิชกูฏในบัดนี้อ๋อ อันนี้เสวยวิบากกรรมในอเวจีมหานรกเนี่ยเป็นสัตว์นรกอยู่ มากมายนานเหลือเกินโยมคงจะเป็น พันๆปีเป็นแสนๆปีนะเรียกว่าพุทธันดรหนึ่งโยมทีนี้พอสิ้นพุทธันดรหนึ่งแล้ว ในสมัยพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านก็พ้นจากนรก มาเกิดเป็นเปรต ที่มีรูปร่างเหมือนสุกรนะนะมีหน่อ มีหน่อยื่นออกมาที่ปากโยม พระศาสดาตรัสพระธรรมเทศนา พระศาสดาครั้นทรงนำบูรพกรรมนี้ ของสุกระ เปรต ของสุกรเปรตนั้นมาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาว่าภิกษุ พึงเป็นผู้เข้าไปสงบด้วยกาย เป็นต้น ก็คือสงบกายสงบวาจาสงบใจนะ และตรัสพระคาถาว่า วาจานุรักขีมนสา สุสังวุโตกาเยนะจะ อกุสรังนะกะยิรา เอเตตโยกัมมะ ปะเถ วิโสทะเย อาราทะเยมัคคังอิสิปปะเวทิตัง บุคคลผู้มีปกติรักษาวาจา สำรวมดีแล้วด้วยใจ และไม่ควรทำอกุศลด้วยกาย พึงยังกรรมบททั้งสามเหล่านี้ให้หมดจด พึงยินดีทางที่ท่านผู้แสวงหาคุณประกาศแล้ว อันนี้ท่าน พระองค์ทรงแสดงธรรมเพื่อเตือนพระภิกษุทั้งหลายนะ ไม่อยากให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยเป็นเหมือนกับพระธรรมกถึก ที่ต้องไปเสวยวิบาก ของการพูดชั่วของตัวเองนะโยม พระองค์จึงทรงตรัสว่าบุคคลเนี่ยควรมีปกติ รักษาวาจาคืออย่าไปพูดวจี ทุจริตอย่าไปพูดปดมดเท็จ อย่าไปพูดคำหยาบด่าว่าเขาอย่าไปพูดส่อเสียดยุยงเขาให้แตกกันเนี่ย จะพูดเพ้อเจ้อเรื่องไร้สาระ คือว่าให้ปกให้มีปกติรักษาวาจานะญาติโยมที่ฟังรายการนี้ ก็ระวังนะอย่าเที่ยวไปพูด อะไรที่ มันจะเป็น เป็นกรรมอ่ะนะ พูดชั่วโยมก็รู้แล้วนี่พูดดีโยมก็รู้แล้ว โยมก็ควรจะเลือกพูดในสิ่งที่ดีสำรวมดีแล้วด้วยใจ สำรวมใจคือไม่ให้ละโมบโลภมากไม่ให้โกรธ ไม่ให้อิจฉาไม่ให้พยาบาทนั่นแหละโยมนะ ไม่ให้ตระหนี่ ไม่ให้กิเลสเกิดทางใจว่างั้นเถอะโยม และไม่ควรทำอกุศลด้วยกายก็คือการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนี่แหละเรียกว่าการทำกุศลด้วยการทำอกุศลด้วยกายก็อย่าไปทำพึงยังกรรมบททั้งสามเหล่านี้ให้หมดจด ก็คือกุศลกรรมบทนะโยมนะกายกรรมสาม วจีกรรมสี่มโนกรรมสามเนี่ยฝ่ายดีนะ โยมฟังอรรถกถานะแก้อรรถ ความแห่งพระคาถานั้นว่าบุคคลชื่อว่าผู้มีปกติตามรักษาวาจาเพราะเว้น ทุจริต สี่คือเว้นวจีทุจริตสี่นะเรียกว่ารักษาวาจา ที่ชื่อว่าสำรวมใจแล้วด้วยดีเพราะไม่ยังมโนทุจริต ไม่ยังมโนทุจริตให้เกิดขึ้น ไม่ยังมโนทุจริตมีอภิชฌาเป็นต้นให้เกิดขึ้นคืออย่าโลภอยากได้ของเขานั่นเอง อย่าพยาบาทอย่าปองร้ายอย่าเห็นผิดว่าบาปบุญไม่มีเนี่ยนะ คืออย่าไปคิดอย่างนั้น เรียกว่ารักษา รักษาใจสำรวมใจให้ดี เมื่อละ และเมื่อละกายทุจริตก็คือไม่ทำบาปทางกายมีปาณาติบาตเป็นต้น คือเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ย ชื่อว่าไม่ควรทำอกุศลด้วยกายนี่อันนี้ก็ชัดเจนนะ ที่โยมฟังมาทั้งหมดนะโยมตั้งแต่ตอนต้นเรื่องของศีลน่ะเกี่ยวกับอกุศล เกี่ยวกับอกุศลกรรมบทสิบนี่แหละ พึงยังกรรมบทสามเหล่านั้นให้หมดจด ด้วยอาการอย่างนี้กรรมบทสามก็คือ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม สามกลุ่มนี่แหละโยม ทำให้ดีนะ ก็เมื่อให้หมดจดได้อย่างนั้น ชื่อว่าพึง ยินดีมรรคมีองค์แปด แสดงว่าปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดนะ ถ้าเราถ้าเราทำกรรมบท ทั้งสามเนี่ย เรียกว่ากุศลกรรมบทสิบก็แล้วกันโยมรวมเป็นสิบนะ ถ้าเราปฏิบัติได้อย่างนี้เนี่ย ชื่อว่ายินดีในมรรคมีองค์แปด อันท่านผู้แสวงหาคุณทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นผู้แสวงหาคุณคือศีล เป็นต้นประกาศแล้ว แสดงว่าเป็นข้อปฏิบัติ ที่จะให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานนะโยม การเจริญในกุศลกรรมบทสิบ ไม่ไปล่วงละเมิดในอกุศลกรรมบทสิบเนี่ย เป็นการปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์แปดเลยทีเดียว ในการจบเทศนาชน เป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องสุกระเปรตสุกรเปรตโยมนะ จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรญาติโยม <laughs> ฟังเรื่องสุกรเปรตนะ เออโยมนะเรื่องของวาจาเนี่ย อันตรายมากๆเลย การทำบาปทางวาจานั้นทำได้ง่ายนะโยมนะทำไมจึงเรียกว่าทำได้ง่ายเพราะว่า ไม่ต้องใช้ พลังอะไรมากโยมนะ ท่านว่ากายะกายกรรมสามก็มีแค่สามใช่ไหม มโนก็มีสาม แต่วจีทำไมมีสี่โยมวจีเนี่ยมีมากนะโยมนะ อกุศลกรรมบทเนี่ยทางวาจานะมีมาก ถ้าเผลอสตินิดเดียวก็โพล่งออกมาแล้วโยมโพล่งออกมาแล้ว พูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเนี่ย โยมก็ระวัง เอาไว้ก็แล้วกัน ยังไงญาติโยมก็ ติดตามรับฟังรายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกนี้ไปเรื่อยๆนะโยมนะ อาตมาก็จะ ทยอยคัดเลือก อ่า จัดสรร เลือกสรรดีกว่าเลือกสรร พระสูตร ที่ อ่านแล้วญาติโยมก็ ฟัง เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้นะเพราะว่า ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนั้น มีหลายเรื่องมาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย บางเรื่องก็โอ้ยากมากยากแก่ การเข้าใจด้วยบารมีของเรา เช่นเรื่องวิปัสสนา เรื่องบางเรื่อง ซึ่งบางทีไม่ใช่วิสัยของเราที่เราจะรู้ได้เลยเรียกว่าบารมีเราไม่ถึงเหมือนกันเถอะ พระองค์ทรงแสดง ให้กับ ผู้ฟังที่มี ไอ คิว นะ <laughs> มี ไอ คิว โยม ดังนั้นการแสดงธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่ จำแนกออกเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์หลายๆสูตรสูตรยาวบ้าง สูตรสั้นบ้างสูตรไม่ยาวไม่สั้นบ้างเนี่ย ก็เพราะด้วยอำนาจอัธยาศัยของผู้ฟังนะ อัธยาศัยของผู้ฟัง บางท่านฟังคาถาเดียวก็บรรลุ บางท่านต้องฟังหลายๆคาถา บางท่านฟังหลายๆคาถายังไม่พอนะยังต้องใคร่ครวญ ประพฤติปฏิบัติอยู่หลายปีจึงจะบรรลุเนี่ยบารมีของแต่ละคนนี้ จะไม่เหมือนกันนะ อุคติตันยูนี่ก็บรรลุไว วิปจิตัญญูก็ บรรลุ อาจจะคือว่าไม่ไวเท่าอุคตินะ เนยยะนี่ก็บรรลุช้าหน่อย ส่วนวัฏปรมะนี่ก็ไม่ได้บรรลุเลยโยมเนี่ยดังนั้นที่อาตมาบอกว่า จะพยายามเลือกเอาพระสูตรที่ญาติโยมพวกเราพอ ฟังได้เข้าใจได้มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังถ้าเป็นไปได้อาตมาก็ขอเชิญชวนญาติโยมเข้ามาศึกษา อ่านพระไตรปิฎกโดยตรงเลยนะเราจะรู้ซึ้งถึงคุณค่าแห่งธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยพระองค์เองที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก เอาละวันนี้เวลาก็หมดลงพอดีนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร